พี่เกดที่นะคะวันนี้เปิดมาให้ดูการ fitting บรรยากาศของของทาง production กัน มีสองเรื่องเลยอ่ะเล่าที่มาที่ไปหน่อยครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ของทางกองทัพโปรดักชันนะคะ เราจริงๆ มันคือมันเป็นไมโครซีรีส์อ่าต้องบอกว่าเป็นซีรีส์รูปแบบใหม่
ครับ
ที่ทางกองทัพโปรดักชันตั้งใจนำเสนอ วันนี้ก็เปิด สอง เรื่องก่อนอ่าเปิด สอง เรื่องก่อนนะคะ
มีเรื่องอะไรบ้างครับ
อ่ะพี่เขตเล่าสิ
ก็เรื่องแรกครับก็ตามคำเรียกร้องครับ หลาย ๆ ท่านคิดถึงออมโฟกนะครับ เราก็เอาโฟกมาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็น Your Apple ในในเวอร์ชันนี้นะครับ Your Apple จะเป็นยังไงเนี่ยอยากให้ติดตามชมกันดูครับ
ครับผม
อ่ะขยายนิดนึงได้ไหมครับว่าเป็นยังไง
คือคือใครที่คิดถึงคริสกับการนะครับเขากลับมาแล้วครับอ่าเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไง
อืม
มันจะมีสีสันมากขึ้นแค่ไหนเนี่ยอยากให้ติดตามชมกันครั้งที่แล้วบอกว่าบทสั้นไปเดี๋ยวคราวนี้ดูให้เพลินไปเลยฮะ
ใจ
หลุด spoil ออกมานิดหนึ่งเลยก็ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไหนไหน
เนี่ยมันมันมันเป็นเรื่องต่อ
อ่ะ ลูกสาว
แม่ให้หนูเล่าจริงเหรอ
อะไรนะ เอานิดเดียวเอานิดเดียว
เป็น เป็นพี่ออมละกัน เพราะว่าอันนี้อาจจะจบเรื่องได้
เออเหรออาจจะพูดทั้งหมดเลย
อาจจะ
ไม่ต้องดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือในอันเนี้ยค่ะ ปกติแล้วว่าเวลาเราจีบกันมันก็จะเป็นความรักหวานๆเนาะแต่ว่าชีวิตจริงอ่ะมันคือหลังจากนั้น
อ่า
โอ้ย
โอ้ยส่งแรงส่งแรงมากเลย
ยอมยอมจบเรื่องแล้วจบเรื่อง
เออเห็นไหมเห็นไหม
ไม่จบ
ใช่
มัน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 เป็นหลังจากนั้นมันคือเรื่องราว
ก็ติดตามต่อ
เฮ้ยเนี่ยกลัวเหมือนกันมันเป็นเรื่องราวความรักของคู่จริง ๆ ละ ทีนี้เราก็จะมาติดตามกันว่าคริสกับการเนี่ยเขาจะเป็นยังไงกันต่อหลังจากนั้นค่ะ
วาย
พูดได้ไหมพ่อ
พ่อขออนุญาตพ่อก่อน
พ่อก็ไม่พูดอะไรด้วย
พ่อก็ไม่พูด
ไม่ต้องบอกว่ามีทุกรสอ่ามีทุกรสเพราะว่าชีวิตเราจริง
เออ เหมือนเดิม
ๆ แล้วในในในเรื่องของความรักมันก็มันก็มีหมดเนาะมันก็ต้องทั้งหวานทั้งเปรี้ยวทั้งขมปนๆกันไป
ครับ
บางทีจุดเล็กๆ มันอาจจะกลายเป็นจุดใหญ่ๆก็ได้
อ่า
อันนี้พ่อก็ spoil อีก
เนี่ยพ่อก็ spoil เห็นไหม
โอเค
ตัวละตัวละครจะมีเพิ่มเข้ามาอีกไหมฮะ
อ่า
อ่าอุ้ยอุ๊บมีฮะ
มีมีมี
มี
แต่นอกจากตัวละครเพิ่มแล้วอะเพื่อนๆก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็พี่ๆก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ
อ่าแต่แต่ชีวิตของทุกคนมันก็จะเดินไปข้างหน้า
ครับ
อ่าจะราบเรียบจะขรุขระยังไงก็เดี๋ยวให้ติดตามค่ะ
ไปลดอุปสรรคของคู่รักคู่
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
อย่างตัวบทก็เขียนใหม่
เขียนใช่
เขียนใหม่หมดครับ
เขียนใหม่หมดค่ะ
ครับ
แต่ก็ตัวละครก็ยังมีเหมือนเดิมครบรส
อ่าตัวตัวละครทุกตัวอยู่เหมือนเดิมหมดนะครับผมแล้วก็เอ่อบทเขียนใหม่หมด แล้วก็ทีมเขียนบทเดิมนะเพราะฉะนั้นเราก็ได้รสชาติแอปเปิลแบบที่คุณชื่นชอบกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งฮะพี่เขต
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งเป็นเป็นสิ่งที่เอาจริงๆต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่คุณม่อนเขาเขาอยาก
คุณม่อน
คุณม่อนคุณม่อนก็อยากป๋าผมแบบผมผมแต่งพีเรียดขึ้นนะก็เลยอ้าว
ขายเลยเหรอ
อ่า
เขารู้ตัว
ขึ้น
ขึ้นขึ้นไหมครับ
ขึ้นอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวเขามีชื่อของซิกแพคมาครับ Mission to the Moon ครับผมเป็นเรื่องราวความรักครับเอ่อข้ามภพข้ามชาติมันมีความผูกพันกันมา
ครับ
ตั้งแต่เมื่ออดีตชาติ เป็นไงฮะรับบทเป็นอะไรกันบ้างเอ่ย
รับบทเป็นศศินนะครับ หรือว่าศศิวดีนะครับ
นี่ท่องชื่อมาตั้งแต่เช้า
เป็นเป็นรัชทายาท
อ่าเจ้าชายทายาทครับ
ครับ ส่วนผมก็นาวีครับผมหรือว่าวิรันวีครับ ซึ่งเอ่อจริงๆแล้วผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่น่าติดตามมาก เพราะว่าเอ่อตัวเขาอะครับมี mission หนึ่งที่เป็นชื่อว่า Mission to the Moon หรือว่าภารกิจพิชิตจันทราครับที่เขาจะต้องมาทำให้ตัวผมเนี่ย
ก็อันนั้น
คิดอะไรได้สักอย่าง
หมดแล้วหมดแล้ว
แต่ว่า
เห็นไหมถ้าให้หนูพูดจะเป็นแบบนี้
เขาจะเล่าไปจนจบไปเลยนี่
มันมันจะมีคำพูดหนึ่งฮะ อันนี้ขอสักนิดนึง
โอเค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 
เขาบอกว่าคนเราเนี่ยตายด้วยสองแบบครับหนึ่งคือ
เออ หมดแล้ว
ตายด้วยกายครับ
โอ้โห
สองคือตายด้วยความทรงจำ
อ่า
แต่
เรื่อง
เรื่องเนี้ยฮะ
คนลุก
ใครที่ตายด้วยความทรงจำและตายด้วยกาย แล้วเขาจะมาเกิดอะไรขึ้นจะเกิดเป็นภารกิจเกิดขึ้นนะ
อ่า
โอ้โห
เกิดเป็น mission ขึ้น
ใช่ครับ
อันนี้ยุคไหนครับ
เอามันมันมันมีการย้อนยุคกันใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือเขาย้อนมาใน way ไหนสัก way หนึ่งที่ทุกคนจะต้องติดตามครับ
อืม
แล้วความที่น่าตื่นเต้นคือ way ที่เขาย้อนมาเนี่ยครับ
ตื่นเต้นเนี่ยตอนเนี้ย
มันเป็น way ที่ใหม่ แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะติดตามครับผมอ่า
ก็ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องของสองสองสองเขาเรียกอะไรสองยุค
ครับผม
อ่าสองยุคนะคะ
ครับผม
ก็ก็น่าจะสนุกสนาน
ครับ
ครับ
เออ
เอาจริงที่เกริ่นมาทั้งหมดจริงๆทั้งสองเรื่องอ่ะมีมันมีเรื่องราวที่แบบเอ่อค่อนข้างจะจริงจังแล้วก็เป็นเป็นหลักการในความในมันอาจจะดูเครียดได้แต่จริงๆแล้วมันไม่เครียดครับต้องต้องบอกตรงนี้ว่าเราไม่ตั้งใจจะทำให้ไมโครซีรีส์ของเราเป็นเรื่องราวที่แบบซีเรียสเราตั้งใจจะให้คนดูเข้าถึงง่ายก็ดูได้ตลอดเวลาในโอกาสครับ
ยากให้ ค่ะ
ขยายคำว่าไมโครซีรีส์อะค่ะ เพราะว่ามันเป็นความคิดใหม่มากเลย
อ่าก็คือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเทรนด์อ่าต้องบอกว่ามันเป็นเทรนด์แหละ แล้วก็ต่างประเทศอะค่ะฮิตกันมากๆมันมันมาจากพฤติกรรมผู้บริโภคเนอะจริงๆแล้วที่เดี๋ยวนี้ถ้าสมมติซีรีส์ยาวเนี่ยจริงๆมันต้องนั่งดูอ่ามันต้องตั้งใจนั่งดูใช้เวลา สี่สิบห้า นาที ห้าสิบ นาทีเพื่อที่จะดูในหนึ่ง อี พี ให้มันจบ คราวนี้พอพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็มีการปรับในเรื่องของคอนเทนต์ให้ให้มันเหมาะสมกับพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะก็เลยก็เลยมีการทำให้มันสั้นลง อ่าสั้นลงความยาวเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สิบ นาทีไม่เกิน สิบห้า นาทีต่อ อี พี แต่จำนวน อี พี จะเยอะขึ้นอ่าจำนวนอย่างอย่างไมโครซีรีส์ของเราเนี่ยก็ความยาวก็จะประมาณ สามสิบสอง สามสิบห้า ขึ้นไปในทุกๆเรื่องอย่างเงี้ยนะคะก็เอ่อที่จีนหรือที่ต่างประเทศก็คือนิยมมาก ตอนนี้กำลังแบบว่าโอ้บูมกันสุดๆเลยเราก็คิดว่าเออจริงๆมันเป็นเทรนด์ที่ก็น่าจะเอาเข้ามาที่เมืองไทยเหมือนกัน ก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์ไมโครซีรีส์ค่ะ
นี่ว่าหนึ่งอาทิตย์ก็ได้ดูทุกแทบทุกวันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่คือใช่ค่ะ คือซีรีส์ทั้งสองเรื่องเนี่ยก็คือ Exclusive ที่กองทัพ Channel แล้วก็ชมได้ เอ่อจริงๆเป็นสล็อตเลยค่ะอ่าสล็อตเลยเอ่ออะไรนะศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่าศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ใช่
อ่าศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเป็นหนึ่งเรื่องอังคารพุธพฤหัสจะเป็นหนึ่งเรื่องอย่างเงี้ยค่ะก็คือปูยาวตลอดก็พร้อมเสิร์ฟ
ครับ ครับ
พร้อมเสิร์ฟ
ค่ะ
ทุกคน
ใช่
นอกจากนี้ยังมีอีกสองเรื่องที่ยังบอกไม่ได้
ใช่ เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจริงๆ จริงๆ วันนี้ fitting เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราจะ launch full line up
ครับ
นะคะ ก็จะมีอีก สอง เรื่อง ซึ่งซึ่งก็
เป็นอีกสองรสชาติที่แบบน่าติดตามแล้วก็เราอยากจะนำเสนอสิ่งใหม่ๆครับ
สองรสชาติใช่
ก็เราคิดว่าเราใหม่นะ เดี๋ยวติดตามชมกันดูว่า
ใหม่นะ
ผมผมว่าใหม่ผมว่าใหม่
ใช่ค่ะ
อยากให้ติดตามชมกันวันที่ ยี่สิบสองไอ้ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด มีนาเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
ครับครับ
สุดท้ายฝากสองโปรเจกต์นี้หน่อยฮะ
อ่ะ
ก็เป็นโปรเจกต์ของกองทัพโปรดักชันนะครับผมเป็น original กองทัพโปรดักชันนะครับผมแล้วก็ดูได้ exclusive ในกองทัพ Channel เท่านั้นนะครับผมก็ฝากทั้งสองคู่ด้วยครับผม
ครับ ครับผมก็ฝาก Mission to the Moon ด้วยครับผม
ใช่
ฝาก
ใช่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยโป๊กโป๊กไม่พูดเลยโป๊กหน่อยลูกอ่ะ
ใช่ค่ะก็ใครที่คิดถึงพวกเรานะคะ ก็กลับมาแล้ว ฝากดูพวกเรากันอีกเยอะๆเหมือนเดิม แล้วก็เยอะมากขึ้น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 ฝากตรงนู้นไปอีกนะคะ
มีการแข่งขันกันเกิดขึ้น
ฝากสองเรื่องด้วยค่ะ
ครับผม
โอเค
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ